รักษาอาการท้อแท้ ด้วยการออกกำลังกาย ความรู้สึกท้อแท้ อาจเป็นประสบการณ์ทั่วไปสำหรับใครหลายคน อาจเป็นผลมาจากความผิดหวัง ความคับข้องใจหรือเพียงแค่ขาดความก้าวหน้าในการบรรลุเป้าหมายของเรา อย่างไรก็ตาม มีวิธีแก้ความท้อแท้อย่างหนึ่งที่ง่ายและได้ผลดี นั่นคือการออกกำลังกาย การออกกำลังกายได้รับการพิสูจน์แล้วว่าส่งผลดีต่อสุขภาพจิตของเรา เมื่อเราออกกำลังกายร่างกายจะหลั่งสารเอนโดรฟิน หรือที่เรียกว่าสารเคมีที่ทำให้รู้สึกสบาย สารเคมีเหล่านี้ทำให้อารมณ์ของเราดีขึ้น และลดความรู้สึกเครียดวิตกกังวลและซึมเศร้า ในทางกลับกันสามารถช่วยรักษาความท้อแท้และเพิ่มแรงจูงใจของเราได้ นอกจากการหลั่งสารเอนโดรฟินแล้ว การออกกำลังกายยังให้ประโยชน์ต่อสุขภาพจิตอื่นๆ อีกมากมาย สามารถเพิ่มความนับถือตนเองของเรา ปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับของเรา และช่วยให้เรามีทัศนคติเชิงบวกต่อชีวิตมากขึ้น โดยการออกกำลังกายเป็นประจำ เราสามารถสร้างวงจรเชิงบวกของความเป็นอยู่ที่ดีทั้งทางร่างกายและจิตใจ ซึ่งช่วยให้เราเอาชนะความรู้สึกท้อแท้ได้ ประเภทของการออกกำลังกายที่เรามีส่วนร่วมนั้นไม่จำเป็นเสมอไป อาจทำได้ง่ายๆ เช่น การเดินเร็วเข้าเร็วเข้าคลาสโยคะ หรือออกไปวิ่ง กุญแจสำคัญคือการหากิจกรรมที่เราชอบและทำเป็นประจำในกิจวัตรประจำวันของเรา การออกกำลังกายยังสามารถทำให้เรารู้สึกถึงความสำเร็จและความก้าวหน้า โดยการตั้งเป้าหมายและมุ่งไปสู่เป้าหมายนั้น เราจะสัมผัสได้ถึงความสำเร็จและความภาคภูมิใจในความสามารถของเรา สิ่งนี้สามารถเป็นยาแก้พิษที่มีประสิทธิภาพสำหรับความรู้สึกท้อแท้และสามารถช่วยให้เรามีแรงจูงใจกลับคืนมา ประโยชน์อีกประการของการออกกำลังกายคือส่งเสริมการเชื่อมต่อทางสังคมและความรู้สึกของชุมชน การเข้าร่วมคลาสออกกำลังกายแบบกลุ่มหรือการเข้าร่วมลีกกีฬาเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจสามารถให้ความรู้สึกเป็นเจ้าของและเครือข่ายที่สนับสนุนบุคคลที่มีความสนใจคล้ายกัน สิ่งนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่อาจรู้สึกโดดเดี่ยวและท้อแท้ การมีกลุ่มเพื่อนที่จะออกกำลังกายด้วยสามารถช่วยให้บุคคลมีแรงจูงใจและเป็นแหล่งของกำลังใจและการสนับสนุน การออกกำลังกายยังสามารถให้ความรู้สึกถึงความสำเร็จและเพิ่มวินัยในตนเอง การตั้งเป้าหมายและบรรลุเป้าหมายด้านสมรรถภาพทางกาย เช่น การวิ่งในระยะทางที่กำหนดหรือการยกน้ำหนักที่กำหนด สามารถทำให้บุคคลรู้สึกภาคภูมิใจและประสบความสำเร็จได้ ความรู้สึกถึงความสำเร็จนี้สามารถช่วยเพิ่มความภาคภูมิใจในตนเองและลดความรู้สึกท้อแท้ นอกจากนี้การออกกำลังกายเป็นประจำต้องมีระเบียบวินัยและความมุ่งมั่น ซึ่งสามารถขยายไปสู่ด้านอื่นๆ ของชีวิตและเพิ่มความพึงพอใจในชีวิตโดยรวม การออกกำลังกายสามารถใช้เป็นการผ่อนคลายความเครียดได้รูปแบบหนึ่ง การมีส่วนร่วมกับกิจกรรมทางกายสามารถช่วยให้บุคคลหันเหความสนใจจากความคิดด้านลบและความกังวล และให้ความรู้สึกควบคุมความเป็นอยู่ที่ดีทั้งทางร่างกายและจิตใจ นอกจากนี้การออกกำลังกายยังช่วยปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับ ซึ่งสามารถลดความรู้สึกท้อแท้และปรับปรุงความเป็นอยู่โดยรวม นอกจากนี้การออกกำลังกายยังสามารถให้ทางออกที่สร้างสรรค์และช่วยบรรเทาความรู้สึกเบื่อหรือความจำเจ การออกกำลังกายเป็นวิธีที่สนุกและน่าตื่นเต้นในการสำรวจสภาพแวดล้อมใหม่และท้าทายตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการลองเล่นกีฬาใหม่หรือสำรวจเส้นทางเดินป่าใหม่ๆ การออกกำลังกายสามารถให้ความรู้สึกของการผจญภัยและช่วยลดความรู้สึกเบื่อหรือท้อแท้ สำหรับผู้ที่กำลังต่อสู้กับภาวะซึมเศร้าหรือวิตกกังวล การออกกำลังกายสามารถใช้เป็นการบำบัดรูปแบบหนึ่งได้ การมีส่วนร่วมในการออกกำลังกายแสดงให้เห็นว่าสามารถลดอาการของภาวะซึมเศร้าและความวิตกกังวลได้ และยังสามารถเป็นทางออกที่ดีสำหรับอารมณ์ด้านลบ การออกกำลังกายยังสามารถให้ความรู้สึกถึงจุดมุ่งหมายและช่วยให้บุคคลรู้สึกควบคุมความเป็นอยู่ที่ดีทั้งทางร่างกายและจิตใจได้มากขึ้น การผสมผสานการออกกำลังกายเข้ากับกิจวัตรประจำวันอาจส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวม การออกกำลังกายเป็นประจำช่วยลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง เช่น โรคหัวใจและเบาหวาน ตลอดจนปรับปรุงสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด เสริมสร้างกระดูก ปรับปรุงความยืดหยุ่นและความสมดุล ประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายเหล่านี้สามารถปรับปรุงความเป็นอยู่โดยรวมและลดความรู้สึกท้อแท้ ประการสุดท้ายการออกกำลังกายสามารถให้ความรู้สึกถึงความสำเร็จและเพิ่มวินัยในตนเอง การตั้งเป้าหมายและบรรลุเป้าหมายด้านสมรรถภาพทางกาย เช่น การวิ่งในระยะทางที่กำหนดหรือการยกน้ำหนักที่กำหนด สามารถทำให้บุคคลรู้สึกภาคภูมิใจและประสบความสำเร็จได้ ความรู้สึกถึงความสำเร็จนี้สามารถช่วยเพิ่มความภาคภูมิใจในตนเองและลดความรู้สึกท้อแท้ นอกจากนี้การออกกำลังกายเป็นประจำต้องมีระเบียบวินัยและความมุ่งมั่น ซึ่งสามารถขยายไปสู่ด้านอื่นๆของชีวิตและเพิ่มความพึงพอใจในชีวิตโดยรวม